อ๋อไม่รวยไม่เป็นไรค่ะการเห็นเกิดดับนะคะ การพิจารณาเกิดดับเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนรวยเท่านั้นถึงจะเห็นเกิดดับนะคะไม่เกี่ยว ปัญญาของพระพุทธองค์เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนรวยเท่านั้นนะคะ ไม่งั้นเนี่ยมรรควิธีของพระองค์ไม่มีเยอะแยะมากมาย มรรควิธีของพระองค์เนี่ยสามารถทำให้เรานะคะ เห็นเกิดดับในชีวิตประจำวันได้เลยแค่ความอยากอย่างเช่นอยากกินส้มตำ นะคะตอนอยากกินเนี่ยเออ ส้มตำเนี่ยอยากกินพอหลังจากซื้อมากินแล้ว นะคะอ้าวอิ่มแล้ว ความดับส้มตำเนี่ยดับไปอยากกินส้มตำเนี่ยดับไปเนี่ยเห็นเกิดดับเหมือนกัน นะคะหรือ ง่ายๆเลยคือ อะไรอีกอะอยากใส่เสื้อผ้าชุดนี้อ่าสวย แต่พอใส่ไปแล้วหรือหล่อแต่พอใส่ไปแล้วนะคะอ้าว พอสักพักหนึ่งความสวยตรงนี้ก็ดับไปนะคะหรือ โอเห็นได้เยอะแยะมากมายนะคะอย่างแม่อาร์ตอย่างเงี้ยปวดท้องอ่าปวดท้องกระเพาะอ่าสมมติว่าทานเผ็ดๆตอนนั้นปวดท้องก็เห็นว่ามันกำลังปวด พอสักพักหนึ่งพอเรารับประทานยาหรืออะไรดูแลเขาไปความปวดท้องก็หายไป อย่างเงี้ยค่ะการดูเกิดดับเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็นกระเป๋าแบรนด์เนมแต่ว่าที่แม่อาร์ตพูดเมื่อสักครู่เป็นตัวของแม่อาร์ตเองเป็นตัวอย่างเฉยๆนะคะไม่ได้มีเจตนาโอ้อวดหรืออะไรแต่อย่างใดนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกอ่ะแม่อาร์ตช่องเนี้ย เป็นช่องที่แม่อาร์ตมาเผยแผ่ตามสิ่งที่แม่อาร์ตปฏิบัติแค่นั้นเองนะคะโอเค